ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
วิทย์อะเริ่มเต้นครั้งแรกเพราะเพลง Ring Ding Dong ของวง SHINee ที่เป็นศิลปิน เคป๊อปของเกาหลี ก็พยายามขยับร่างกายตามเขาอะไรเงี้ยแบบคล้ายๆแอโรบิกเนาะประมาณนั้นอะเวลาคุณมันเต้นไม่เป็นหรอเนาะเข้าใจใช่ไหมครับ ประมาณนั้นก็เต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาแล้วก็มีเพื่อนที่รู้ว่าเออเราชอบอะไรเงี้ยชอบเหมือนเหมือนกันก็เลยชวนไปเต้นนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการที่วิทย์อะได้เป็นนักเต้นครั้งแรกในอายุวัยประมาณที่สิบห้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ได้อะไรมากินครับวันนี้
เอ่อ แกงขี้เหล็กยี่สิบบาท
อืมแกงขี้เหล็ก
เพราะว่าแม่เงินน้อย
โอ้ยเงินน้อย <laughs> ปาดปาดเงิน <laughs> ปาดเงินน้อยปาดเงินน้อยแรงมากปาด
แม่มีเงินน้อยค่ะ ไม่ได้ทำอาหารกิน
ปาดเงินน้อย คือกล้าเว้าเนาะนี่เพิ่งหัวเพิ่งจะให้ไป
เพิ่งจะซื้อมานี่
เออแกงขี้เหล็กมันใส่อะไรบ้างนี่รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
แต่ว่าไปกินแล้วมันอร่อยใช่ไหม
ไม่เคยกิน
อ่าลองกินดู
ก็เขามีแกงเดียว
วันนี้มีวันนี้ออกกำลังกายไหมเนี่ย
ออก วันนี้ออกกำลังกายก็คือว่าถอนหญ้าประมาณนี้
อืมพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเล่าปลูกปลูกอันนี้ต้นอะไรเนี่ยแนะนำ
เอ่
เอฟ ซีให้ให้รู้สิ
อมะเขือเปราะ
เออมะเขือเปราะเห็นไหม
แล้วน้องวิก็ซื้อมาให้
อืมปกติก็จะปลูกปลูกทานเองบ้างครับปกติแม่วิทย์ก็ประมาณนี้เลยปลูกแล้วก็ทำกับข้าวกินแบบอยู่ง่ายๆเพราะว่าปกติแล้วแม่เป็นคนง่ายๆนะฮะอยู่ง่ายยังไงก็ได้ไม่ต้องแบบเรียบไม่ต้องหรูหราอะไรมากแม่วิทย์เป็นคนง่ายๆครับชีวิตอยู่แถวอยู่แถวเอื้ออาทรศิลานะครับพี่ไข่พี่ไข่ชาถามว่าคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ห้าสิบเก้าปี
เออคุณแม่อายุห้าสิบเก้าปีแล้วเด้อพี่น้องวิทย์อะเริ่มเต้นครั้งแรกเพราะเพลง
เดี๋ยวก็
Ring Ding Dong ของวง SHINee ที่เป็นศิลปิน เคป๊อปของเกาหลีคือตอนนั้นวิทย์ประมาณมต้นมสามอันนี้วิทย์เล่าเลยแล้วปรากฏว่า <coughs> มีเพื่อนคนนึงเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็เอาคลิปวิดีโอของศิลปินคนนี้เพลงนี้มาให้วิทย์ดูแล้ววิทย์ดูแล้ววิทย์รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงเท่จังวะทำไมถึงเท่ขนาดนี้เฮ้ยเราอยากเป็นแบบนี้บ้างอะทำยังไงดีก็เกิดคำถามแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกเกิดคำถามว่าเฮ้ยเราอยากทำเราอยากเป็นแบบเนี้ยเราอยากทำแบบเนี้ยเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยคือมันมันเท่มากมันมันติดตานะครับทีนี้วิก็เลยอ่าโหลดวิดีโอเนี่ยเอาไว้ในคอมอยู่ที่บ้านแล้ววิทย์ก็พยายามขยับร่างกายตามเขาอะไรเงี้ยแบบ คล้ายๆอโรบิกเนาะประมาณนั้นอะเวลาคุณมันเต้นไม่เป็นหรอเนาะเข้าใจใช่ไหมครับ ประมาณนั้นก็เต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาแล้วก็มีเพื่อนที่รู้ว่าเออเราชอบอะไรเงี้ยชอบเหมือนเหมือนกันก็เลยชวนไปเต้นนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการที่วิทย์อะได้เป็นนักเต้นครั้งแรกในอายุวัยประมาณที่สิบห้าปีตอนนั้นประมาณมสามมต้น สิบสี่สิบห้านะพี่น้องประมาณนั้นแหละ แล้วก็ค่อยๆฝึกแล้วก็ค่อยๆมีทีมมีอะไรไปก็เต้นแบบงูงูปลาปลานะพี่น้องวิทย์ไม่เคยเข้าโรงเรียนสอนเต้นเลยนะครับจริงๆวิทย์ก็ดูตามคลิปวิดีโอตาม YouTube แล้วก็ฝึกเอาแล้วก็ถามเพื่อนคนนั้นคนนี้ถามว่าเอออันนี้มันมันเฮ็ดจังใดครับต้องขยับ อันนี้นับจังหวะเหรอนักเต้นจะต้องมีพื้นฐานการเต้นมันต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้วิทย์ก็แบบว่าศึกษาเอาอะไรอย่างเงี้ย อืม ไปเรื่อยๆ ก็ฝึกเอา ถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนแบบนักเต้นข้างถนนนะครับพี่น้อง ไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ได้อะไรเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย อ่าที่บ้านวิทย์ไม่ไม่ได้สนับสนุนเรื่องเรื่องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่วิทย์ใจรัก เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะไปซ้อมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ เออ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ